เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ตอนนี้กำลังทดสอบมาโปรแกรม โปรแกรม StreamYard อ๋อ วันนี้ว่าจะ <coughs> นิมนต์ดอกเตอร์โอภาสมาพบปะญาติโยม ขอเชิญพบอาจารย์โอภาสได้เลยนะ
ครับ นมัสการครับพระอาจารย์ของ
เจริญพรอุบาสกโอ้เกือบเข้าไม่ได้
ครับผม มีเวลา
เออพอดีคอมพิวเตอร์มันเดี้ยงสงสัยมันกลัวด็อกเตอร์แล้วเนี่ยนะ
ครับผม
อืมตอนนี้กำลังอยู่กับด็อกเตอร์โอภาสเนาะจากประเทศไทยซึ่งก็เป็นนะเพื่อนกันที่อยู่ประเทศไทยเดี๋ยวขอข้อดูข้อมูลด็อกเตอร์โอภาสนิดหนึ่งด็อกเตอร์โอภาสนี่ปกติก็คุยกันบ่อยแต่ไม่ค่อยได้ออกทางซูมไม่ไม่ค่อยได้ออกนะทาง
<chuckles>
StreamYard เนาะ <coughs> ขอแนะนำญาติโยมนะให้ให้รู้จักดอกเตอร์โอภาสหอนสิทธิ์นะอาจารย์ประจำภาคภาษาอังกฤษธุรกิจนะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงจังหวัดราชบุรีเนาะขอต้อนรับอาจารย์ดรนั้นดรโอภาสไปอย่างเป็นทางการเนาะ
ครับ ครับ
อาจารย์ดรโอภาสตอนนี้เอ่อตอนนี้กี่ทุ่มไอ้กี่โมงแล้วครับ
เอ่อ ที่เมืองไทยตอนนี้ก็ แปดนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีครับผม
ตอนนี้เป็นการทดสอบนะ StreamYard ครั้งแรกขออภัย
ครับ
นะที่มันกระตุกตะกุกตะกักอยู่บ้างเนาะ
ครับผม
แล้วแต่ตรงดรโอภาสฉีดยาหรือยังฉีดวัคซีนหรือยัง
โอ๊ย ลงทะเบียนไปเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยครับ
เหรอ
แต่ก็จะได้ฉีดก็เดือนหน้าครับ
อ๋ออีกฉีดอีกเข็มหนึ่งเดือนหน้าใช่ไหม
เข็ม เข็มแรกครับ เข็มแรก
เข็มแรกเนาะ
อืม
แล้วตอนนี้ข่าวประเทศไทยเราการโควิดเป็นยังไงบ้างโอเคไหม
โอ้ก็ อยู่ในสถานการณ์ที่น่าห่วงอยู่นะครับ
เหรอ
นะ มันเป็นรอบที่ สาม เนาะ เข้ามา ก็
อืม
ก็ยังน่าห่วงครับ
แต่ว่าด็อกเตอร์
แต่พระอาจารย์ <unintelligible>
ฮะ
ถามพระอาจารย์ดีกว่า เพราะว่าคนในเมืองไทยนี่ ก็รู้ ๆ กันอยู่ อยากจะให้คน
อืม
คนไทยเนี่ยได้รับทราบว่า หลังจากที่พระอาจารย์ฉีดเข็มที่ สอง แล้วเนี่ย รู้สึกเป็นยังไงครับ มีผลข้างเคียงยังไงบ้าง?
อ๋อก็รู้สึกเอ่อตอนแรกฉีดใหม่ๆก็ สิบห้านาทีโอเคนะแล้วก็จนถึงเที่ยงจนถึงบ่ายก็ยังโอเคแต่ตอนนี้เริ่มจะปวดแล้วตอนนี้ก็สามทุ่มกว่าแล้วเนาะ <laughs> เริ่มจะมีอาการปวด
อ๋อ เห็น ยังเห็นเป็น เอ่อ เอ่อ สก๊อตเทป เขาเรียกเป็น Tensoplast พลาสเตอร์ยาแปะที่แขนขวาอยู่ครับ ไหล่ขวา
เออเออใช่ใช่ยังไม่ได้เอาออกเนาะ
เออ ใช่ไหม
ยังไม่ได้ออกยังกันน้ำกันอะไรอยู่
ครับ
ตอนนี้มัน
อืม
stuck แล้วหน้าจอคอมพิวเตอร์ของอาตมา stuck ของของของด็อกเตอร์เป็นยังไงบ้าง
ก็ชัดเจนครับ เห็นพระอาจารย์อยู่ แล้วก็เห็นภาพผมด้วย
เหรอแล้วก็เคลื่อนไหวไหมมัน stuck ไหม
ก็เคลื่อนไหวอยู่
เคลื่อนไหวอยู่เหรอ
ของผมนี่ก็ปกติ ของพระอาจารย์ก็ปกติแล้วตอนนี้ ทีแรกมันจะมีเสียง
เอาเหรอ
แต่ว่าภาพมาช้า
อืม
แต่ตอนนี้ปกติครับ
ตอนนี้มันออกหลายช่องออก YouTube ด้วยเนี่ยนะ
อ้าว เหรอครับ <chuckles> ทำไมออกเยอะจัง
มันสามารถออก YouTube ได้ด้วยอ่าฮะ
อืม ออกเยอะเกิน
เออมันสงสัยมันคงจะเยอะเอ๊ะปกติวันนั้นทดสอบมันก็ได้อยู่นะ
ครับ
สงสัยมันกลัวมันคงจะกลัวดรโอภาสมาก
โอ้ <chuckles>
เออ
มันอาจจะเป็นที่เครือข่ายมันหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจ
เหรอ
คือที่เมืองไทยเมื่อวานนี่ฝนตกหนักเนาะ
แล้ววันนี้ด็อกเตอร์ไม่ได้สอนเหรอวันนี้
แต่ฝน อ๋อ ช่วงนี้ที่มหาลัยผมปิดเทอมครับ
อืม
ปิดเทอม นะ ในมหาลัยก็ปิดเทอม กว่าจะเปิดเทอมก็นู่นเดือนกรกฎา
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นระดับประถม
อ่าฮะ
มัธยมเนี่ย ก็ทาง อ่า กระทรวงเขาก็ให้เลื่อนไปเปิดวันจันทร์ที่ สิบสี่ มิถุนายนแล้วครับ
อืม อืมอืม
ทีแรกว่าจะให้เปิดวันที่ หนึ่ง มิถุนา แต่ว่าสถานการณ์มันยังไม่คลี่คลายเนาะ ก็เลยขยับไปอีกนะ เป็นวันที่ สิบสี่
วันนี้ปรากฏว่าที่หน้าคอมพิวเตอร์ hang ไปแล้วมันไม่มันมันไม่กระดุกกระดิกเลยแต่ไม่เป็นไรได้ยินแต่เสียงแต่ทางทางปลายทางโอเคอยู่ใช่ไหม
เหรอ ไม่ ไม่เห็นภาพผมเหรอครับ?
เออไม่เห็นภาพเลยใช่ไหม
ไม่ ๆ ผมเห็นนะ ผมเห็นภาพพระอาจารย์ด้วย เห็นภาพผมด้วย
อ๋อปกติเลยใช่ไหม
ไม่ เสียงน่ะปกติ แต่ภาพพระอาจารย์เนี่ยตอนนี้ไม่เคลื่อนไหว มีแต่ภาพ
นั่นน่ะสิไม่เคลื่อนไหวแล้วมัน stuck ไปแล้ว
อา มัน stuck มันติด
เออเดี๋ยวต้องเออเดี๋ยวไว้
นั่นแหละ
อืมสงสัยจะคงจะต้องแต่แต่ของด็อกเตอร์นี่เคลื่อนไหวอยู่ใช่ไหม
ปกติครับ ของผมปกติ
อ๋อแปลกเนาะ
พระอาจารย์เข้าหลายช่องมากไปหรือเปล่า ยูทูบด้วยอะไรด้วย <chuckles>
เออสงสัยเอ๊ะวันนั้นทดสอบกับเจ้าอาวาสโอเคอยู่นะ
ครับผม
ทดเอ่อมีมีพระท่านมาทดสอบจากแคนาดาก็โอเคอยู่
นั่นแหละครับ
อืมเดี๋ยวต้องต้องให้เจ้าอาวาสดูให้ว่าเป็นเพราะอะไรเนาะ
แต่ว่าเสียงนี่ชัดเจนมากครับ
เสียงชัดเจนเนาะ
อาเสียง
แล้วลองลองส่งไปลองส่งลิงก์ไปที่เพื่อนเราได้ไหมที่พทบ
อืม ส่งลิงก์ใช่ไหมครับ ส่งลิงก์
ส่งลิงก์แบบเราเพราะว่าตอนนี้คอมพิวเตอร์อาตมามันแข็งไปแล้วเนี่ยนะ
มัน อ๋อ มัน มันน่าจะ ผมมองว่ามันน่าจะ มันน่าจะแชร์เข้าไป หามุมแชร์ไม่เจอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องแชร์ในมือถือไม่เป็นไรพบกันแบบสบายวันนี้เนาะไม่ไม่ถึงไม่
ครับ
นั่นก็ไม่เป็นไร
ก็คือถ้าแชร์ได้ก็จะ ผม
เออแต่แต่ปากอาตมาปากจูอยู่นี่ใช่ไหม
ปากจู๋อยู่นั่นแหละ
เออใช่ใช่แต่ด็อกเตอร์โอเคอยู่แต่ภาพมันเล็กไปเนาะ
อา ตอนนี้ไม่จู๋แล้ว ตอนนี้ไม่จู๋แล้ว
เดี๋ยวให้ เออมันไม่ยอมกระดุกกระดิกเลย
นะครับ เออ
เออมันก็เลยเห็นด็อกเตอร์เล็กนิดเดียวจริงๆมันเห็นด็อกเตอร์ใหญ่
อันนี้พอดีผมเปิดจากโน้ตบุ๊กเนาะ แต่ว่า ว่าจะดูจาก
อืม
อ๋อ นี่ ๆ ๆ เจอแล้ว ๆ อ๋อ นี่ไง อา แชร์ เราต้องแชร์จากนี่ไง แชร์ ผมแชร์จากโทรศัพท์มือถือ จะแชร์เข้าไปในกลุ่ม
ใช่ใช่แชร์โทรศัพท์มือถือก็ได้
อา อืม โอเคครับ แชร์ไปแล้ว
แต่เสียดายของด็อกเตอร์ภาพมันเล็กไปเนาะ
ครับ เล็กไปใช่ไหม?
เออไม่เป็นไรมันยังมันยังทำอะไรไม่ได้ในในในคอมพิวเตอร์ทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้นะ
นะครับผม วันนี้ผมกำลังจะแชร์เข้าไปในกลุ่ม พตบ สี่สิบสี่
เดี๋ยวเราลองแชร์ไปสิลองแชร์ไปแต่เสียง
อา แชร์เข้าไปครับ
อืม
แชร์เข้าไปเรียบร้อย เดี๋ยวผมดูจากโทรศัพท์มือถือก่อน ป๊าบ อือ ๆ ๆ
อืมใช่ตอนนี้ด็อกเตอร์ใช้คอมพิวเตอร์ด้วยใช่ไหม
ครับผม
ใช้คอมพิวเตอร์ในการไลฟ์สดเนาะจริงๆ StreamYard นี่มันก็อ๋อสงสัยการตั้งค่านี่มันตั้งสูงไปต้องลดอืมตอนนี้ตอนนี้
<chuckles> อา
background ไม่มีแล้วมันก็เลยเร็วขึ้นแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
โอ้ ของผมผมเนี่ย
สงสัยมันเป็นที่ background อ่ะเออโอเคแล้วตอนนี้ใช่ไหม
ของผม ไม่ได้ ผมยังไม่ได้มีแบ็กกราวนด์อะไรเลยนะ
เออตอน ตอนนี้โอเคแล้วตอนนี้โอเคแล้วมันยึกยึกยักยักอยู่เนาะ
ครับ
ถือว่าเป็นการทดสอบเทคนิคทดสอบโปรแกรมก็แล้วกันเนาะ
ครับ ก็พระอาจารย์ทำแบบนี้
อืม
โอ้โฮ ผมถือว่าเป็น <tsk> เป็นการใช้สื่อเทคโนโลยีในการเผยแผ่ธรรมะได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก
เออก็ก็ได้อานิสงส์จากเจ้าอาวาสอะนะ
ครับ คือยุคนี้สมัยนี้เนี่ย
อืมได้อานิสงส์จาก
อ่า เราอยู่ในยุคที่เขาเรียกว่า เทคโนโลยีที่มันทันสมัยมาก ถ้าเราไม่ใช้สื่อเทคโนโลยีอย่างงี้ในการเผยแผ่ธรรมะ
ใช่ใช่ นะ
มันก็ยากครับที่จะเข้าถึงคน อ่า ทุกกลุ่มเนาะ
อืม
คือ คือแน่นอนว่าคนยุคปัจจุบันน่ะ
อืม
เด็กยุคใหม่ วัยรุ่น นักเรียน นักศึกษา หรือว่าคนที่เขาอยู่ในวัยทำงานเนี่ยนะ คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้เทคโนโลยี ใช้คอมพิวเตอร์ ใช้โน้ตบุ๊กเนาะ เพราะฉะนั้นนี่การใช้สื่ออย่างงี้ในการเผยแผ่ธรรมะเนี่ย
อ่าฮะ
มันไปได้ไกลมันไปได้ไว
อ่าฮะ
และมันทรงประสิทธิภาพนะ
อ่าฮะ
มันเป็นการลง
ไอ้ด็อกเตอร์นี่ใช้ใช้ background เป็นสีดำเหรอ
อา พอดีพระอาจารย์บอกผมว่า เออ หา มาบอกช้าไปหน่อยว่าให้หา
เอาสี
หาผ้าสีเขียว
ไม่อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าเป็นสีเขียวมันมันก็จะทำพื้นหลังได้แต่มันจะทำให้คอมพิวเตอร์ช้าอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะ
<chuckles> ผม อ๋อ เหรอ
ถ้ามี background ตรงเนี้ยมันมันคล้ายๆมันจะช้านะ
ผมไม่ได้เตรียมไว้ ไม่ คือคือไม่ใช่
แล้วตกลงไม่เป็นไรเอาไว้วันหลังเนาะวันนี้ก็แบบสบายก่อนเนาะ
ครับ จริง ๆ แล้วไม่ได้มีด้วยผ้าสีเขียว
อย่างน้อย เออ
<chuckles> อันนี้หาเอาผ้าห่มสีน้ำเงินมา
วัน
มาปิดหน้าต่างนะครับ
<chuckles> โอเคได้ได้อยู่
เออนะ
แล้วแล้วตกลงตกลงได้แชร์ไปเพื่อนพทบเราหรือยัง
โอ้ แชร์เข้าไปแล้วครับ เข้าไปดูในกลุ่มเฟซบุ๊ก
เหรอ
พทบ สี่สิบสี่
นะ
ก็คงจะมีคนเห็นอยู่ เห็นน่ะมี แต่ว่าเขาก็
อืม
เขาคงจะดู ๆ เฉย ๆ แหละครับ ไม่มีอะไรมาก นะอืม
อ่าใช่ใช่
เห็นไหม
ถือว่าเป็นการพบกันแบบสบายๆก่อนเนาะ
คุณรู้ไหม ครับ เนี่ยมีเพื่อนดู
เดี๋ยวไว้วันหลังเราค่อยมาเรียนรู้โปรแกรม
ท่าน นะ มี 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 หนึ่ง ท่านที่กำลังชมอยู่ ชื่อท่านอาจารย์อภิสิทธิ์ เนื้อไม้หอม อ่าท่านใช้
เหรอ
ท่านใช้ ท่านใช้ชื่อเฟซว่า คำละบาท อาสอง
อืม
ท่านน่ะ สอง ท่านน่ะกำลังดูอยู่ ไม่รู้ใคร ก็คงจะเป็นเราเอง
ใช่ไหม
นะครับ <chuckles>
แต่ที่แสดงผลว่ามีสองท่านใช่เดี๋ยวนะ
สอง ท่านนะครับ อืม สองท่านว่า
วันนี้เป็นการพบปะเจอเจอกันแบบสบายๆยังไม่มีเนื้อหาสาระอะไรเข้มข้นเนาะ
ก็ก็ก็คงไม่เข้ม
ก็พูดคุยกันตามภาษา
ครับ
เดี๋ยวไว้ไว้เราเรียนรู้โปรแกรมไปด้วยกันก่อนเดี๋ยวเก่งโปรแกรมก่อนก็เข้ามาค่อยมาคุยกันอีกก็ได้อันนี้ขึ้นหัวข้อเลยเนี่ยพบกับดรโอภาสหอนศิษย์เลยนะเนี่ย
อืม อืม <laughs> เออ ครับ ๆ
เป็นรายการธรรมะจานด่วน
เอ๊ะ จริง ๆนามสกุลผม
ธรรมะ
ถ้าอ่านเป็นภาษาบาลีจะดีนะ ผมว่านะ
หรสิทธิ์ใช่ไหม
เออ ห หรสิทธิ์
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้นะดรพิมพ์มาอย่างนี้เนี่ยตกลงอ่านยังไงอ่ะ
เออถ้าเป็นทาง ครับผม คือ คืออ่านได้ สอง แบบเนาะ แบบไทยกับแบบบาลีเนาะ
อ๋อ
ครับ ถ้าแบบบาลีมันน่าจะมีความ
แล้วแล้วตกลงมีคำแปลไหม
อ้าว มีสิครับ หระ หรธาตุน่ะ หรธาตุแปลว่าอะไรครับหรธาตุ
ในการนำไป
เออ สิทธิก็คือความสำเร็จใช่ไหมครับ
สิทธิ์ในการนำไป
พระ พระอาจารย์ พระอาจารย์ช่วยแปลให้มันได้ความหมายดี ๆ ให้ผมหน่อย
แต่ว่ามีสิทธิ์นำไป
ไม่เอา เอาสิทธิ์ สิทธะตัวเนี้ย หมาย เหมือนกับสิทธัตถะ อย่างเงี้ย สิทธัต สิทธะ
อ๋อผู้สำเร็จผู้สำเร็จในการนำไปเหรอ
เออเอา หระ หระ นำไปนำไป
ละธาตุจะนำแปลว่านำไป
อา นำไปกับสำเร็จ นำอะไรไปสำเร็จ อะไรประมาณเนี้ย
เออนำไปสู่ความสำเร็จใช่ไหม
น่าจะแปลว่าอะไร น่าจะอย่างงั้น
ไม่
เอาให้มันเพราะ
ไม่
ๆ หน่อยครับ <chuckles>
ไม่ธรรมดานะเนี่ยนำไปสู่ความสำเร็จ
เออน่าจะหมายถึง เออผู้นำความสำเร็จ
และตกลงตกลงในชีวิตนี่ก็สำเร็จหลายอย่างเนาะ
โอ้
สำเร็จพุทธบ
ล้มเหลวก็เยอะ
เป็นด็อกเตอร์ด้วยเนาะ
คือจริงๆ จริง ๆ ถ้าตั้งใจทำอะไรจริง ๆ จัง ๆ มันก็สำเร็จครับ แต่ที่ผ่านมาหลายอย่างไม่ได้ค่อยตั้งใจ
อ่า
ผมจะเป็นประเภทสนุกสนานเฮฮา ไม่ค่อยได้จริงจังกับชีวิตสักเท่าไร
อืม
กับตัวเองนี่บางทีไม่ค่อยได้ใส่ใจ ไปใส่ใจกับคนรอบข้าง ไปใส่ใจกับคนอื่นมาก
อืม
จนบางครั้งเนี่ยคน คนในบ้านเราเนี่ยนะ เขาอาจจะมองว่าเรา เอ๊ะ ให้ความสำคัญกับคนอื่นมากไปหรือเปล่า แล้วทำไมคนในครอบครัวนี่
อืม
มันเหมือนไม่ค่อยให้ความสำคัญ อะไรประมาณนั้น <chuckles> แต่จริง ๆ ให้ความสำคัญหมดนั่นแหละครับ
อืม อืมอืม
ก็พยายาม นะครับ
เออก็แปลกเนาะ แนะนำคุณหอนสิทธิ์ยังไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่
หรสิทธิ์เหรอ
หรสิทธิ์อืม
หรสิทธิ์ก็ได้
อืม
อืม ต้นตระกูลผมนี่อยู่หนองบัวลำภูนะ
เอาแล้วบ้านเรานี่มัน ตกลงว่าวันวัน บ้านเราเนี่ยจะเป็น วันวันที่ อเมริกาจะตามหลังเนาะ
ครับวันนี้วันที่ยี่สิบ
บ้านเราไปก่อน
ครับ วันนี้ ยี่สิบ ถ้าอเมริกาก็น่าจะ สิบเก้า เนาะ
เออใช่ใช่
อา เพราะว่าตอนนี้อเมริกา
เป็น
อเมริกาน่าจะเวลาเท่าไรครับ สามทุ่ม สามทุ่มเกือบ
นะฮะ
สี่ทุ่ม เลย
สามทุ่มใช่สามทุ่มเปิดสี่ทุ่มแล้ว
อืม อีกสามสี่
ก็พอดีทดลองทดลองทั้งออกอากาศด้วยทดลองทั้งโควิดด้วยนะฉีดโควิด ก็ยังดูอาการอยู่
ครับผม
ก็เลย หาหาคนที่จะมาฆ่าเวลาคุยด้วยเนี่ยนะ ปกติเอ่อปกติก็จะคุย
<chuckles>
อยู่ โอ บี เอส อันไอโปรแกรมนั้นเป็น โอ บี เอส นะที่ ที่อาตมาใช้เป็น โอ บี เอส ที่คุยคนเดียว อย่างนี้มันก็ดีก็ด็อกเตอร์ก็สามารถ สมัครไปใช้ได้นะเล่นง่ายอยู่ไปดูวิธีการเล่นใน YouTube นะ วิธีการ
ครับผม
เอ่อวิธีการสอน StreamYard มันง่ายอยู่นะ
ได้ ดีครับ เดี๋ยวจะต้องใช้แบบนี้บ้าง แล้วก็มันไม่จำกัด
เออลองใช้ดูดีนะมันมันเข้ามาได้ตั้งหกคนนะจริงๆใน ถ้าถ้าเสียเงินหรือเปล่าไม่แน่ใจ
จริง ๆเข้าได้แค่หก เข้า เข้าได้แค่ หก คนเองเหรอครับ?
อืม ถ้าถ้าเสียเงินมันถึงจะได้เยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจต้องถามเดี๋ยวจะลองถามเจ้าวาดดูเนาะ
คือถ้าเราสามารถเข้าได้ เป็นหลักสิบเนี่ยนะ อ่า อย่างเต็มที่สัก ห้าสิบ อย่างเงี้ยนะ หรือว่าเข้าได้เป็น
อืม
ร้อย เนี่ย โอ๊ย ผมว่าแจ๋วเลย
มันน่าจะเสียเงินถ้าอย่างนั้นนะ
เออ จัดประชุมกลุ่ม พทบ สี่สิบสี่ เนี่ย โอ้
ก็หกหกคนนี้ก็ถือว่าหรูแล้วแหละแล้วก็
สบายเลยครับ
ก็สลับเข้าสลับออกก็แล้วกัน
<chuckles> บางทีผมอยากจะ
<laughs> อย่าเข้ามาอย่ามาออมาก <coughs> อืม
เหมือนกับเวลาเราจัดประชุมกันเงี้ย อา ก็จะส่ง
อืมใช่ใช่
ลิงก์ไปเชิญพระอาจารย์วันนี้ทำวันพระ อย่างเงี้ยนะ พบ
อืมใช่ใช่
สนทนาธรรมวันพระนะ กับพระอาจารย์ทองสมุทรเนี่ย ญาติโยมอุบาสกพวกเราก็มานั่งฟัง
ใช่ใช่ได้อยู่นะ
อาจารย์ อาพระอาจารย์ก็บรรยาย
ลองไปกราบเรียน
ไป
ลองไปกราบเรียนท่านวิชาดู อ่า
ครับ ก็คงต้องให้ได้
หรือ อาจารย์เจ้าคุณ
เยอะ ๆ
ตอนนี้ไม่รู้ว่าใครเอ่ยกำลังรับชมอยู่เดี๋ยวต้องทำให้มีคอมเมนต์ได้นะ จริงๆมันทำให้มีคอมเมนต์ขึ้นมาได้เดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ อา ครับผม พระอาจารย์ครับ เดี๋ยว
อ๋อ อาจารย์สมบัติอาจารย์สมบัติอาจารย์ใหญ่ฝ่ายบาลี อเมริกาท่านมาให้กำลังใจอยู่ เดี๋ยวนะครับพอดีทดลองออกออกอากาศด้วยโปรแกรม
อืม
StreamYard ยังไม่เก่งนะแต่ต้องมีให้ทำให้มี มันจะทำให้มีนี่นิดนึงทำให้มี ทำให้มันโชว์นิดนึง
ครับผม
เออให้มันโชว์ขึ้นด้านนี้เดี๋ยวแป๊บนึงแล้วก็ จะมา
พระอาจารย์ครับ พระอาจารย์ครับ
นะ
ตามที่แจ้งไว้ว่า ผม เก้านาฬิกา ผมก็จะต้องไปเข้าอบรม โทอิค Training ครับนะ อบรมภาษาอังกฤษ โทอิค
เออน่าจะดีนะเนี่ยด็อกเตอร์
ครับ กับท่านอาจารย์นิพนธ์ เอกอุดม เพื่อน พทบ สี่สิบสี่ ที่มหาวิทยาลัยราชมงคลเนาะ
อ๋อ
อ่าเทคโนโลยีราชมงคลไกลกังวลนะครับ
เหรอ อืม
รัตนโกสินทร์วิทยาเขตไกลกังวลนะ เวลา เก้านาฬิกา ถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ตอนนี้ก็
อ๋อ
เก้านาฬิกา แล้ว <chuckles> ผมก็คงต้องขอกราบนมัสการลาพระอาจารย์ออกไปก่อน
เดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ
ได้ ๆ ๆ ๆ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเพราะว่า มันยังไม่เป็นสาธารณะ
อืม
โอเคตอนนี้ได้แล้วตอนนี้สาธารณะแล้ว เดี๋ยวจะเอาคอมเมนต์มาให้ดูนะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเอาคอมเมนต์มาให้ดู
<chuckles>
เนี่ยคอมเมนต์อาจารย์สมบัตินะท่านคอมเมนต์ว่าไง
อืม ที่นั่นคงดึกแล้วนะครับ กราบคารวะครับ
เอออาจารย์สมบัติขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์สมบัตินะมา มาทำให้เขามีเทคนิคเล่นแล้ว
อาจารย์สมบัติ เออ อาจารย์สมบัติ อ๋อ เสียงดอกเตอร์โอภาสเบา
เสียงดอกดอกเตอร์โอภาสเบามากครับเอา
เหรอ ผม ผมอยู่ห่าง
ตายเลยทีนี้
ผมอยู่ห่างมั้งเนี่ย
ดรโอภาสลบเสียงเบาด้วยแล้วก็ไฟไม่ค่อยแจ่มด้วยนะ มันจะต้องมีไฟ
ครับ
มีสปอตไลท์ขออภัยที่ฉุกเฉินนะ
เสียงเบา
ไปดึงด็อกเตอร์เข้ามาโดยไม่ค่อยได้เตรียมตัวมันก็เลยมามืดดำมาเลย
<chuckles>
<laughs> อันนี้เป็นครั้งแรกที่คุยกันเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ
พระอาจารย์ต้องขยับ ครับ พระอาจารย์ต้องขยับภาพผมเล็ก ๆ เอาภาพพระอาจารย์ใหญ่ ๆ หน่อย
ไม่เป็นไรเท่ากันพอดีแหละอ่า นานๆเจอกันอ่า
ครับ
มันสามารถมันปรับได้นะเนี่ยปรับได้เป็นเป็นคือพอดีคอมพิวเตอร์วันนี้มันไม่เป็นใจเท่าไหร่มันมันเดี้ยงนะ มันก็เลยไม่แบบ
อ่าพระอาจารย์สมบัติ พระอาจารย์สมบัตินามสกุลอะไรครับเนี่ย ไม่ได้ใช้ฉายา
อาจารย์สมบัติท่านเป็นอาจารย์ใหญ่นะประโยคเก้าเป็นด็อกเตอร์ด้วยนะ
เอ่อ ท่านไม่ใช้ฉายาเนาะ ท่านใช้นามสกุลไง สมบัติศรีนารัตน์
อ่านะคิดว่า
ศรีนารัตน์
ไม่รู้น่าจะเป็นอาจารย์สมบัตินะถ้าขออภัยถ้าเกิดไม่ใช่อาจารย์สมบัตินะถ้าจำไม่ผิดนะ จำรูปเนียนได้
อ่า เป็น เป็นพระอาจารย์เนาะ พระอาจารย์สมบัติ ศรีนารัตน์ ศรีนรัตน์ ใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้น
ก็ไม่ค่อยได้จำไม่ไม่ค่อย เอ่อไม่ค่อยได้อ่านชื่ออ่านนามคุณท่านอ่านแต่ชื่อครับ
เออ เป็นภาพสามเณรน่ารัก
ก็ถือว่าเป็นการมาเล่นนะอินเอ่อมาเล่นเทคนิคนะ มาสอนเทคนิคกัน
ถามไถ่ครับ ถามไถ่ข่าวคราว หลังจากที่มาอยู่เมืองไทยเกือบปีนะ เป็นปีนะพระอาจารย์เนาะ
อืมใช่ใช่
ก็ได้กลับอเมริกา ก็ฉีด Pfizer สอง เข็ม โอ้โฮ ตอนนี้อาการดีมาก ประเทศไทยยังมีปัญหากันอยู่เลย ฉีดไม่ฉีด ตายไม่ตาย ทะเลาะกันอยู่เนี่ย
อ๋อ
วุ่นวายกันอยู่เนี่ยประ
ใช่ใช่วุ่นวายอยู่เนาะ
ประเทศที่เจริญแล้วเขาก็ฉีดกันเยอะนะ <chuckles>
น่าเห็นใจอยู่นะ น่าเห็นใจประเทศไทยเรา
เอา แต่ก็โอเคครับ ใครอยากฉีดก็ฉีด ใครไม่อยากฉีดก็ไม่ต้องฉีด เป็นสิทธิส่วนบุคคลก็แล้วกัน นะ ใครอยากฉีดก็ให้ลงทะเบียนที่ประเทศไทย
มีข่าวที่เด็กไทยตายด้วยเนาะ เด็กตัวเล็กที่ไปฉีดก็มีเหมือนกัน
มันก็มีหมดอะครับ
ขออภัยนะ ประเทศไทยเดี๋ยวจะหาว่านินทาประเทศตัวเองเนาะ
ไม่ ไม่หรอกครับ
<chuckles>
แต่บางที บางทีเราก็ต้องดูสาเหตุว่า จริง ๆ ตายเพราะอะไร
อะฮะ
ตายเพราะว่ามีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า หรือว่าตายเพราะฉีด
อือฮึ
แต่ถ้าถามว่าตายเพราะฉีดมันก็อาจจะมี แต่มันก็คงเป็นเพียง หนึ่งในแสน
อืม
หนึ่ง ในจำนวนเยอะ ๆ อะนะ ที่ ที่
อืม
ทางการแพทย์เขาระบุมา
อะฮะใช่ๆ
แต่ถ้าฉีดแล้วตาย ๆ ๆ ๆ งี้ โอ้ คนเขาไม่ฉีดกันหรอกครับ แต่ถ้ากลัวตายมากนักก็ไม่ต้องฉีด ก็แค่นั้นเอง
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะโชว์เทคนิคการใส่
ครับ
การใส่ background มันจะช้าอีกหรือเปล่า ถ้าช้าก็ต้องคงจะต้องเป็นที่
เออ สวยครับอาจารย์ แบ็กกราวนด์
เห็นไหม
ครับ เห็นครับผม
เออนั่นแหละ เห็นไหม มันขึ้นเลยเห็นไหม
ชัดเจนครับอาจารย์ใส่แบ็กกราวนด์ได้เยอะเลย
อืม ถ้ามีผ้าเขียวมันจะเป็นอย่างนี้นะ
นะครับ อา เหรอผมไม่
มีผ้าเขียวต้องเอาผ้าเขียวมาใส่ ซื้อไม่กี่บาทหรอกมั้ง
<chuckles> ครับ ก็คงไม่ได้ใช้สักเท่าไรในส่วนนี้
เออ
อืม
ใช่ แต่มันก็ช้าลงเห็นไหม มัน มันเริ่ม slow แล้ว เห็นไหม
ครับผม
เออ มันเริ่ม slow แล้ว
เอาเนาะพระอาจารย์ ผมเลยเวลาผมมาสี่ห้า
โอเคดร.ขอบคุณมากนะ วันนี้มาทดสอบเทคนิคเนาะ
ครับ โอกาสค่อย มีโอกาสค่อยค่อยพบกันใหม่
เออเดี๋ยววันหลังวันหลังเชิญมาใหม่เนาะ
ครับ กราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
เออ เจริญพร เจริญพร เดี๋ยวดูคอมเมนต์ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดดูคอมเมนต์ คอมเมนต์มาแล้ว คอมเมนต์ใหม่มาแล้ว
ครับ
เออ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ คอมเมนต์ใหม่ว่าไงเอ่ย
มีไหมล่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรเนาะ มัน มันขยักขยื่นนั่นแหละ
เออ จากแม่วางนู่นเชียงใหม่ เฮ้ย พี่โอภาสใคร เรียกผมพี่โอภาสเฉยอะ <chuckles>
เห็นไหม
เสียงค่อยครับ
เออมัน
อุ๊ย ตายท่านมงคลจากเชียงใหม่ใช่ไหมน่ะ พระอาจารย์
เหรอ
เออ เสียงเบามากว่างั้น
อ๋อ
อันนี้ผมต้องหันหน้าเข้าใกล้ ๆ จอเลยนะ อืมใช้เสียงสดไม่ได้ใช้
<laughs> พอดีคอมพิวเตอร์มันขยึกขยือไปแล้ว
ครับ
เหลือได้แต่ ได้แต่มือถืออย่างเดียว
ครับผม อ๋อ ต้องเข้ามือถือเหรอ
อืม
อันนี้ใช้จาก
พอดีดูมือ แต่ถ้ามือถือก็โอเคอยู่
อ๋อ เหรอครับ เดี๋ยวคราวหลังใช้จากมือถือ
เรื่องของ
อันนี้พอดีใช้จากโน้ตบุ๊กครับ
อ๋อ พอดีแรม สงสัยแรมโน้ตบุ๊กไม่ดี ใส่ ใส่ background ไม่ได้เลยตอนนี้มัน มัน slow เลย
อืม
slow down
อืม ครับ เอาเนาะพระอาจารย์ ผมถึงเวลาอบรมภาษาอังกฤษแล้ว เดี๋ยวมันจะช้า
โอเคขอบคุณมาก ขอบคุณมากดร.นะ ยังไงดูแลตัวเอง
ครับ
take care
ครับ กราบนมัสการครับผม
เจริญพร เจริญพร ก็จบไปแล้วสำหรับ แขกรับเชิญนะ ของเราคือ ดร.โอภาสนอกจากประเทศไทย ตอนนี้ทดสอบการ StreamYard อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะลองเปิด คอมเมนต์ให้ท่านผู้ชม รับชมจากแม่วางเชียงใหม่ขอบคุณมาก แล้วท่านอีกท่านหนึ่งบอกว่า พี่โอภาสเสียงค่อยเออใช่เสียงค่อย อาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ได้เตรียมตัวดีเท่าไหร่ เนาะ พอดีไป ล็อกคอด็อกเตอร์มาให้สัมภาษณ์ แล้ว StreamYard ก็เป็น เครื่องมือถ่ายทอดที่เพิ่งจะจับไม่กี่วันมานี่แหละ เป็นการทดสอบกันแล้วกันเนาะ โอเคนะคิดว่าแค่นี้ก่อนแล้ววันหลังค่อยว่ากันใหม่ ค่อยมา พบปะเจอกันอีกในรายการธรรมะจากต่างแดน